สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปูพื้นฐานเกี่ยวกับ battle mode 3นะครับ สำหรับใครที่แบบ auto อย่างเดียวเงี้ย อันนี้เราควรจะรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ battle mode 3กันหน่อยนะครับ battle mode 3มันจะมี combo ท่าต่างๆนะครับ เวลาเรากดท่าแล้วอ่ะ มันจะมี ท่าขึ้นตรงกลางหน้าจอครับ อันนี้หลายคนน่าจะรู้กันนะ แต่ท่าก็มีท่ากด combo แตกต่างกันออกไป การกด combo ก็คือจะมีโจมตี A โจมตี B เงี้ย กด 4 ครั้งครับ แต่ท่าก็ไม่เหมือนกันนะว่ากดยังไง พอกดครบ 4 ครั้งแล้วแล้วก็ Active ด้วย Death Blow นะ มันจะเป็นการ Active ครับ แล้วการกดท่าเราสามารถ stack ท่าได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือตามปกติ ส่วนครั้งที่2จะเพิ่มขึ้น 50%ครับ อย่างตัวอย่างอันนี้คือ Force Gunner นะ เอาท่า Divide Tactic แล้วกัน Divide Tactic อ่ะ มันเพิ่ม Max Crit Rate แล้วก็ Crit Rate อีก 6 ใช่ไหมครับ ถ้าเรากดครั้งเดียวก็เพิ่ม Max Crit Rate 6 แต่ถ้าเรากด 2 ครั้ง ก็คือเพิ่มแค่ 50% นะครับ ก็คือเป็น 9 นะ 50% ของ 6 ก็คือ3นะครับหาร2นะ แต่ถ้าเรากด stack 3 ครั้งเลย ก็คือคูณ 2 ก็เป็น 12 ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ แปลงร่างครับ ถ้า Divide Tactic นะครับ ที่เรายกตัวอย่างก็คือ A B A A นะครับ เรามาดู stack แรกก่อนนะ เอาจริงมัน auto ได้นะ auto จัดเรียง skill ได้ครับ นี่ครับ เนี่ยสี่ท่า แต่นี่ผมกดให้ดูนะ A B A A เห็นไหมครับ กด Death Blow ครับ Active Divide Tactic ครับ มาดูค่า Max Crit Rate กัน เห็นไหมครับเพิ่ม 6 คราวนี้เรามา stack 2 กันนะครับ ก็คือเพิ่มอีก 50% นะครับ คือเป็น 9 นะ A B A A แล้วก็อีกครั้งครับ A B A A แล้วก็ Active ครับ วิธีการดูครับ มันจะมีเลข2อ่ะตรงนี้ตรงท่ากดท่า Death Blow ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นท่า9เลยเห็นไหมครับ 50% ของ 6 ก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ 6 ก็คือ3นะครับ ก็เป็น 9 นะ คราวนี้เรามา Active Stack 3 ครั้งนะครับ ก็คือคูณ 2 เลยก็เป็น 12 นะ A B A แล้วก็ A ทีครับ A B A A อีกครั้งนะ A B A A แล้ว Active ครับ Death Blow เห็นไหมครับ Divide Tactic 3ดูสถานะครับ เห็นไหมครับ6 2 เพิ่มเป็น12 เห็นไหมครับ ก็ตรงตามนี้นะ คราวนี้ตัว auto อ่ะ battle mode 3มันมีแค่ 3 หน้าครับ เห็นไหมครับ ก็คือกดทัชได้ 3 ครั้งเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งท้ายนิดนึงนะ มันจะมีอยู่ท่า combo ท่าหนึ่ง มันจะสามารถ active ท่าทีเดียว 3 ท่าเลยครับ แต่ว่าต้องกด 4 ครั้งนะ เราต้องกด A นะครับ เพราะว่าไอ้ auto เนี่ยมันมีแค่3หน้าครับเห็นไหมครับ นั่นก็คือ A A B นะ แต่ว่าต้องกด4ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน A A B A A B รอบที่3นะ A A B รอบสุดท้าย A A B ดูนะครับ ดูเด็ก active นะครับ เห็นไหมครับ ติด3ท่าเลย แต่ว่าต้องกด A นะครับ แต่ผมแนะนำนะว่า auto ไปนั่นแหละครับ เอากด4ท่าเลยดีกว่า เก็บ stack ดีกว่าครับ ก็เรื่องท่าเนี่ยไอ้ท่าหนังสือครับ คนที่สงสัยนะไอ้หนังสืออะ หนังสือในร้านเนี่ยกันนะไอ้หนังสือเมืองแพงอะที่เพิ่งมาใหม่ ผมหากันจะไม่ได้เข้าเลยนี่ครับ skill book เนี่ย อันเนี้ยมันเพิ่มท่าความแรงของเดดโบนะ แต่อาชีพมันแค่เพิ่มไอ้เนี่ย เพิ่มความแรงเฉยๆนะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าบางคนสงสัยว่าทำไม Battle Mode 3ดูเบาจัง อย่าลืมนะว่า Battle Mode 3มาครั้งแรกตอน130แล้วตอนนี้ patch เราแค่130ก็คือได้แค่ขั้นแรกเองครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันเพิ่งเวล1เองเห็นไหม อาจจะยังไม่เห็นผลมากนักนะครับ Battle Mode อื่นที่มาตั้งแต่แรกเนี่ยอย่าง Battle Mode 1เวล11แล้วเนี่ย อันนี้เขาเวล9นะ Battle Mode 2คือมันเพิ่งเวล1ครับใจเย็นๆนะครับ ต้องรอ patch up เวลก่อนนะ มันถึงจะเพิ่มเวลตาม โอเคครับ อันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐานนะ เอาจริงก็มีแค่นี้แหละครับ ก็คือถ้าสามารถ stack ได้ครับ stack 2ครั้งเพิ่มจากของค่าเดิม 50% นะครับ ถ้า stack ท่า3ครั้ง ก็คือคูณ2จากค่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ